สวัสดีครับทุกคนนี่ครับ จ้างน้องมาตีผึ้งนะครับที่โรงงาน ผึ้งมันมาทำรังอยู่ใต้ฝ้านะ เนี่ย โห เอางานให้เสร็จแล้วค่อยกินไม่ได้เหรอ เอาใส่กระเป๋ากางเกงไว้ เอาดิเอาควันเข้าไปข้างในดิ หืม ดูดิเต็มเลยผึ้งอ่ะ มันมีสองรังนะครับรังใหญ่มากเลย เถ้าแก่ให้หาจ้างคนมาตีผึ้งผมเลย น้องตีไก่ด้วยกันก็เลย จ้างมันมาตี500 บาท เห็นมันไม่มีงานทำก็เลยหาค่า กับข้าวให้มันซะหน่อย มีน้ำปะ จับนางพญามันมาดิแล้วก็เอาไปปล่อยที่หนึ่ง เห็นบ้านนางพญามันอะ ดูดิ มันลงมาพื้นเต็มหมดเลยครับดูดิ มันเมาควันอะ ดูอุ๊ย เมื่อกี้ผมโดนไล่มาแล้วครับ มันเห็นผมใส่เสื้อแดงครับ นี่ดูผึ้งดิ มันเมาควันนะครับ มันก็ลงมาเต็มพื้นอยู่ตอนนี้ แต่รังมันน้องมันกระทุ้งไปพังหมดแล้วมั้งรังมัน ดูครับ มันเมาควันเต็มพื้นเลย ดูรังมันอะ โคตรใหญ่เลยดูดิ โคตรน่ากลัว ดูน้ำหวานดิ
เหนียวหมดเลยอ่ะ หยุดไม่ได้แล้วเนี่ย
เผาอีก หนุ่มข้างบนมันยังไม่ไปไหนเลยนะ
เฮ้ย
ดูสิครับ รังใหญ่ มันออกเป็นตัวหมดแล้ว เห็นไหมครับ วันนี้มันจะเสร็จไหมเนาะ ไฟดับอีกแล้ว หักออกมาเลย เดี๋ยวเขาซ่อมใหม่ เอาไฟควันไฟเข้ารูไว้เลย
นี่เอาเหล็กอ่ะ
เอาควันไฟเข้าไว้รูดิ โห เข้าไว้รูไว้ควันอ่ะ เป่าเป่า โดนอีกแล้วครับ สองช็อต ไปลุยต่อพยายาม เพื่อ500นะมึง การตีผึ้งมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ จุจุ
ไหนมึงบอกก่อนนะ
นั่นรังมันปะไหนนัด ใช่รังมันปะน่ะ
ไม่ใช่ก็ตกลงมา
จุดที่มันอยู่ตรงไหนวะ
ฮะ
นั่นเหรอตรงใต้คานนั่นเหรอ
นี่ไง เนี่ย หมดแล้ว
โอ้ นู่นนะครับตรงที่มันอยู่ข้างบนนู่นนะครับโอ้รังใหญ่มากเลย ดู ตอนนี้รังมันร่วงลงมาหมดแล้วนะครับ จะไล่ตัวแม่มันหนีนะครับ นี่นะครับเอาให้ป้ากินนะฮะ
เว้ยเว้ย
ก็ยังว่ามันห่างแล้วยังว่านู่นมันเขาก็แทกหนามมันปุ่นนะ
อันนั้นล่ะ
อ่ะอันนี้แก่
เออนี่แกกินโตมัน
นี่กิน
เฮ้ย แล้วถือว่าน้ำมัน มีนิดเดียว
เออ
น้ำมันอยู่คน น้ำก็เถียง
เดี๋ยวมันก็ไป
ตั้งไม้กวาดลงให้ไฟมันลุกๆดิ เออ แล้วทีนี้ก็เอาเข้าไปแปะตรงข้างในเลย ลุกแล้วน่ะ <laughs> เฮ้ยมาตอมกินอะไรวะเนี่ย